IT เริ่มเข้ามามีบทบาทต่อสังคมมนุษย์มาตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 19 แล้วนะครับ จนทุกวันนี้เนี่ยเราแทบจะแยกชีวิตประจำวันของเราจาก IT เนี่ยออกจากกันไม่ได้เลยนะครับ เราใช้ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ พูดถึงระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้ทุกวันจนบางครั้งเนี่ยเราใช้โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับ ในยุคข่าวสารข้อมูลอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยเรา กดนาฬิกาปลุกนั่นคือกดระบบคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ทำอะไรต่อหลังจากนั้นบางคนนี่แบบว่าเช้ามาต้องติดโซเชียลถูกไหมฮะเราดึง ตัวโทรศัพท์มือถือมาอ่านพวกสื่อสังคมออนไลน์อะไรบ้างอะไรบ้างเห็นไหมครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราใช้งานโดยที่เราแทบจะไม่รู้ตัวว่าทุกๆวันเราต้องพึ่งพาคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารอะไรมากมายเหล่านี้นะครับ ถ้าเรามัวแต่ใช้กระดาษบันทึกข้อมูลนะครับ การค้นหาข้อมูลหรือว่าการส่งต่อข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็คงจะวุ่นวายน่าดูเลยนึกย้อนกลับไปว่าการที่จะส่งข้อมูลกัน และต้องพับกระดาษใส่ซองจดหมายแล้วก็ส่งไปให้คนโน้นส่งไปให้คนนี้ กับชีวิตประจำวันเนี่ยที่เราพิมพ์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 เข้าไปในคอมพิวเตอร์แล้วเรากดส่งปิ้งเดียวอีกฝ่ายหนึ่งก็เปิดรับอีเมลขึ้นมาได้เลยแบบนี้อันไหนมันรวดเร็วกว่ากันนะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องของการทำงานนะครับ เราลองหยิบยกสภาพการทำงานของหน่วยงานที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ อย่างเช่นมวลัยลักษณ์ของเราเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับมีการใช้เอกสารเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งที่มาจากภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับ หรือภายในมหาวิทยาลัยด้วยกันเวลารับข่าวสารจากภายนอกเข้ามา ก็จะต้องส่งต่อกระจายต่อไปยังหน่วยงานต่างๆ ถูกไหมครับ